อาจารย์จ๋อมจุฬาติวเตอร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อาจารย์จ๋อมด้วยนะจ๊ะ
4 ส่วน 5
4 ส่วน 5 อ้อชมพูนี่แหละ
เท่ากับ
F ลบ32ส่วน9ค่ะ
F ลบ32ส่วน 9เท่ากับใช่
อันนี้ของ ฟาเรนไฮต์เท่ากับของโรเมอร์เท่ากับ R ส่วน4 ค่ะ
R ส่วน4
และตัวสุดท้ายเคลวิน เคลวินเท่ากับ K ลบ273ส่วน5ค่ะ
ถูกต้องครับเยี่ยมมากนักเรียน คุณเป็นนักเรียนที่ไหนนะครับ
อาจารย์จ๋อมจุฬาติวเตอร์ค่ะ
สุดยอดได้เรียนเก่งขนาดนี้ กลับไป นะ C เนี่ยย่อมาจากอะไร เซลเซียส
เซลเซียส
F คือฟาเรนไฮต์
ฟอฟันฟาเรนไฮต์
นะฟาเรนไฮต์
R คือรอเรือ
ฟาเรนไฮต์
อาจารย์เขียนเร็วนิดนึงค่ะ
R คือโรเมอร์ K คือเคลวิน
เคลวิน
อาจารย์จะบอกว่าข้อหนึ่งน่ะไม่ใช่ว่าหนูจะคิด4สูตรพร้อมกันเลยนะ คือหนูต้องจับคู่
ใช่
เช่นเขาให้
ให้เซลเซียสมา
เซลเซียสมา
ให้แปลงเป็นฟาเรนไฮ
หนูจับแค่คู่นี้ไม่ใช่เอาไปจับ4ตัวนะลูก
ต์ ใช่
จับแค่คู่นี้
แล้วถ้าเกิดเขาให้ โรเมอร์ให้แปลงเป็นเคลวินนะคะ
โรเมอร์แปลเป็นเควิน หนูก็จับคู่นี้กับคู่นี้
อ๋อ
โอเคไหมคะนะ เราจะไปเข้ากันที่ แบบฝึกหัดข้อที่ 1
เย้ ตื่นกันหรือยัง
ใครหนึ่งเติงดึงแทมแทม
อ่านโจทย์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 
อ่านจดอ่านจด อ่านจดมาแล้วจ้ะอ่านจด
ข้อที่หนึ่ง
ใครหนึ่งเปลี่ยนแว่นเพื่อบางคนถาม แต่ก็อยากจะให้หนูสดชื่น
หนูขอแบบแรปโจทย์ข้อที่หนึ่ง
อ้อแรปได้เลย The Rapper จัดให้ อุ๊ย อ้าวนี่ละกันอโลฮามีใครชอบอโลฮาบ้าง
อโลฮา น้องเข้าตัง
น้องเขาต่างชอบอโลน้องเขาตูเป็นไงคะ
น้องเข้าตู แน่นอน
สีเขียวทำให้หนูหายเครียดหรือเปล่าเอ่ย ปกติหนูจะบอกว่าอาจารย์จอมวาดต้นมะพร้าวหรืออะไรเขียวๆให้หนูหน่อยเพราะหนูจะหายเครียดจัดให้แล้วนะครับ นะจ๊ะข้อนี้เอาสีอะไรที่เกี่ยวกับอโลฮาดีนะสีอะไรที่ตัดกับอโลฮาให้น้องๆเห็นชัดสีแดงมีไหม
ใช่
เอ๊ะสีน้ำเงินก่อนดีกว่านะเพราะเดี๋ยวเราจะตัดสูตรตรงสีแดงโอเค
ได้ โอเค
อ่านโจทย์แบบ แรปเปอร์หรือว่า The Toy นะครับอุณหภูมิในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งวัดได้27องศาเซลเซียสจะมีค่าเท่าไหร่ในหน่วยเคลวิน
ขอแบบเดิมดีกว่าค่ะขอแบบธรรมดาดี
โอเค อ๋อเร็วไป
นะ
ขอโทษทีนะครับน้องๆ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อุณหภูมิ ที่สวนสาธารณะ
เป็นญาติกับสิริหรือเปล่าคะ
แห่งหนึ่งวัดได้
เอาแบบดีๆค่ะอาจารย์สอน
เอาแบบดีเหรอคะอ๋อนึกว่าแบบสิริ
ไม่
อุณหภูมิที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งวัดได้27องศาเซลเซียส
27 องศา 27 องศา องศา
โอเคนะครับอาจจะไม่จบโจทย์ข้อนี้ได้ 27 องศาเซลเซียสจะมีค่าเท่าไหร่ในหน่วยเคลวิน
เคลวิน อันนี้เขาให้เซลเซียสมาให้ทำเป็นเคลวิน
เซลเซียส
น้องๆจะจับอะไรออกมาจ้าไปดู
เซลเซียสทำเป็นเคลวิน ไปดูไป จับคู่ตัวไหนดี
ให้เป็นเซลเซียสมาเซลเซียสคืออะไร
เอาสิ
คืออะไร
เซลเซียสคือตรงนี้จะจับคู่กับอะไร
4ส่วน5เท่ากับเคลวินค่ะ เคลวิน เคลวินลากยาวไปเลย
ตืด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  k ลบ273ส่วน5น้องๆพร้อมแล้วไปเขียนวิธีทำกันเลย
ยกไปเลยลูก 4ส่วน5
ตึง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 วิธีทำ ยกสูตรมา 4 ส่วน 5 เท่ากับ
4 ส่วน 5 K
k ลบ
ลบ 273
273 ส่วน5เหมือนกัน สังเกตที่สูตรนี้ดีๆ จริงๆ เซลเซียสกับเคลวินเป็นสูตรที่ทำได้โคตรง่าย เพราะว่าอะไร ตัวส่วนมันเท่ากัน
ใช่แล้ว
ตัวส่วนเท่ากัน หนูสามารถตัดส่วนทิ้งไปเลยปิ้วปิ้วหนูจะเหลือเท่ากับ c เท่ากับ k ลบ 273 คราวนี้โจทย์ให้ค่าอะไรมาจ๊ะ
4 เท่ากับ K ลบ 273 ให้เซลเซียสค่ะวัดอุณหภูมิได้ทั้งหมด
ให้เซลเซียส
27 องศาเซลเซียสค่ะ
โอเค 27 องศาเซลเซียสนะ
ใช่
ก็เอา 27 แทนค่าที่เซลเซียส เท่ากับ k ลบ273 หาค่า k ก็ย้ายลบไปเป็นบวก
บวก
27 บวก 273 เท่ากับ k คิดเลย คิดเลข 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 27 บวก 273 พี่พึ่ง กดกิ่ง
27บวก273ได้เท่ากับ300ค่ะ
น้องๆคิดยางกดกิ่งสิ กดกิ่งสิ
กด K เท่ากับ
เสร็จหนึ่งข้อ
เพราะฉะนั้นแปลงจาก 27 องศาเซลเซียสจะได้เท่ากับ 300 เคลวินนั่นเองจ้า
300 เคลวิน ตอนนี้ตอบ 300 เคลวินนะจ๊ะ
เสร็จแล้วข้อแรก
เสร็จไปหนึ่งข้อแล
เย้
ว เย้
่ อย่าลืมลอกทุกข้อนะคะ ตรวจทุกประโยค
ละเอียดนะจ๊ะ ขอเป็นลายมือนะจ๊ะ ลายมือนะจ๊ะลูก ลายมือที่แสนสวยงามของพวกหนู
เป็นห่วงใคร
สุดยอด
เป็นห่วงน้องดีมเนี่ย น้องดีมทำอะไรอยู่
ว้า
พี่พึ่งจดเยอะจังเลยครูจอม หนูพอว่าพอแล้วไหม
น้องเป็กที่น่ารักล่ะ น้องเป็ก น้องเป็ก เป็กที่น่ารักทำอะไรอยู่
น้องเป๊กเหรอ
น้องเป็กกอดหมอนครูจอมดูด้วยนะลูกนะน่ารักจัง
ใช่ น้องเป๊กน่าจะจด
น้องเข้าตังเข้าตู้ล่ะ อโลฮา
อโลฮาอยู่มัวแต่เพลิดเพลินอยู่กับต้นมะพร้าวของเรา
อโลฮา เพลิดเพลินต้นมะพร้าว <laughs> นะจ๊ะ น้องรีบว่ะ
น้องริวนั่งดูแบบตั้งใจเรียบร้อยเลยแน่นอนคนนี้
น่าจะจดเรียบร้อยอยู่ เรียบร้อยนะจ๊ะเยี่ยม ไปสู่ข้อที่
ได้รางวัลเรียบร้อยของห้องตลอด ข้อที่2จ้า
2 ข้อที่2เอ๊ะก่อนจะจอมมาขึ้นข้อที่2มีเพิ่งน่าจะบอกกติกาอะไรสักอย่างก่อนเตรียมดีไหม
อะไรอะคะ
ว่าเดี๋ยวเราจะระหว่างเรียนเนี่ยอยากให้มีการถ่ายภาพการเรียนไว้
อ๋อ ก็ กติกามีอยู่ว่า ให้น้องๆตอนเรียนอยู่ ถ่ายภาพตอนที่กำลังเรียนนะ ให้ติดหน้าอาจารย์จ๋อมหรือว่าหน้าจอมาด้วย
ติดหนูด้วยอะคะ
ใช่ให้ติดหน้าหนูด้วยนะไม่ใช่หน้าอาจารย์จ๋อมอย่างเดียวแล้ว แท็กเข้ามาใน Facebook อาจารย์จ๋อมพอแท็กเข้ามาแล้วคนไหนได้กดไลค์มากที่สุดเราจะวัดตั้งแต่
ตอนแรก
EP แรกยาวไปถึงสัปดาห์สุดท้ายเลยนะ
ไปถึง ใช่ประมาณ 8 EP
เราจะมารวมคะแนนในการไลค์จำนวนไลค์กันนะจำนวนไลค์น้องคนที่ได้ไลค์มากที่สุดจะได้ หมอนสั่งทำ1ใบโดยมีภาพ น้องหมี บอกได้ปะอันนี้
ได้น้องหมีที่อาจารย์จอมชอบ
<laughs> ใช่อยู่ข้างล่างและก็มีหนูหน้าหนูอยู่ด้านบนกับอาจารย์จ๋อมอยู่ด้วยว่าเป็น
นะคะ 3 ตัว ขวัญใจมหาชนของคอร์สซัมเมอร์ yes
ซัมเมอร์ โควิดของเรา <laughs> โควิด -19 โอเคนะเดี๋ยวพี่จะส่งรูปแบบของ
เตรียมดูรูปแบบกันได้เลยนะ
หมอนไปให้ใน กลุ่มโอเคค่ะไปต่อข้อที่ 2
โอเค จ้าข้อที่ 2 ไปเจอปิ้ว เพื่อไม่ให้เบื่อหน้าอาจารย์จอมก็จะใส่แว่นเพื่อจะได้น้องๆใช้ไม่เบื่อนะจ๊ะอยากให้แต่งเป็นอะไรก็บอกกันนะต่อไปข้อที่2น้ำผลไม้แก้วหนึ่ง
ถ้าเกิด EP 5 น้องบอกให้แต่งตัว
แต่ชุดว่ายน้ำชุดนางงามอะไรอย่างงี้ไม่เอานะหรือว่าผ้าถุงอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะลูกนะ อุณหภูมิ58องศาฟาเรนไฮต์ จะมีค่าเท่ากับกี่องศาโรเมอร์
มาแล้วจ้า ข้อนี้เขาให้ฟาเรนไฮต์มาให้หา
เลนไฮ ให้เปลี่ยนเป็น
โรเมอร์จ้า
ไปดูสูตร
ไปดูสูตรฟาเรนไฮต์จำได้กันยังเอ่ย
ฟาเรนไฮต์นะจ๊ะ
ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์
F
F ลบ 32 ส่วน 9
ลบ 32 ส่วน 9 เท่ากับ
R ส่วน4โรเมอร์ค่ะ
R ส่วน4โรเมอร์จับคู่นี้ ไปดูกันวิธีทำ F ใส่0นะลูกลบ32ส่วน 9เท่ากับ
ใช่
R ส่วน4 ข้อนี้ให้ค่าของตัว
4
F หรือตัว
อันนี้ให้
R
ตัว F ค่ะเพราะเป็น
ตัว F ฟาเรนไฮต์นะแทนค่าที่
ฟาเรนไฮต์
F เป็น58
น้ำผลไม้อุณหภูมิ58 ฟาเรนไฮต์นะองศาฟาเรนไฮต์
58 ลบ 32ส่วน9เท่ากับ R ส่วน4 58ลบ32เหลือเท่าไหร่จ๊ะ
เหลือเท่ากับ26ค่ะ
26ใช่ป่ะ58ลบ32ไม่58น้องก็จะไม่ลงตัวนี่สงสาร น้องจะหารไม่ลงตัวกัน
ก็ต้องหารไม่ลงตัว
สงสารน้องๆอ่ะอยากเปลี่ยนโจทย์ให้จังเลย
ทำไมต้องสงสารโอ้ไม่ใช่
ต้องสงสารน้องๆสงสารอยากหารลงตัวกันไหม
ทุกคนคงตอบว่าอยากที่อยู่ที่นี่
อยากครูจอมอยากให้เปลี่ยนโจทย์เป็น68จังเลย อยากหาลงตัวหรืออยากเป็นทศนิยมกัน ลองตอบแทนสิ
อยากถ้าเอาแบบน้องๆหรือเอาแบบหนู
เอาแบบน้องๆ
หนูอยากยึดหนูอะ
อ่ะแบบหนู
ไม่อยากค่ะอยากเป็นทศนิยม
ช็อก
<laughs> ก็ได้ก็ได้โอ้ยอมก็ได้เอาเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ช็อกครับ เปลี่ย
โอ้
นทุกคน เปลี่ยนนะ ไม่งั้นทุกคนจะต้องคิดเลขทศนิยมแบบว่ายากนะ
คืออยากได้แบบ advance อะ
มันจะหายไม่ลงตัว อาจารย์จอมอยากให้หนูหาลงตัวกัน หาลงตัว หาลงตัว เพราะฉะนั้นหนูต้องเปลี่ยนเป็น
โทษอะ หาลงตัวหาลงตัวหาลงตัว
68 เปลี่ยนโจทย์ให้เป็น 68
68จ้ะ โอเคเพราะฉะนั้นน้ำผลไม้แก้วนี้จะอยู่ที่อุณหภูมิ68องศาฟาเรนไฮต์นั่นเอง
68 นะ เราสดๆกันเลยนะเนี่ย เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยที่ให้คิดเนี่ยนะ จะเป็นเลขยากกว่านี้ แต่ว่านี่เราอยู่ห่างกัน
ใช่
ขอเปลี่ยนนิดนึง 68 ลบ 32 เหลือเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่36จ้า
36 ส่วน 9 เท่ากับ
อ่าฮะ
r ส่วน
4 ย้ายอะไรก่อนดีอ่ะ
4 36 ตัดก่อนดีไหม
อ๋อตัดก่อนได้เลยใช่
9 กี่ครั้งได้ 36
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36
9 2 9 1 9 9 2 18 9 3 27
เดี๋ยว เอาดิไม่ห้ามหนึ่งไม่
9 4 36 เป็นสี่ได้ 4 ครั้ง
สี่
4 เท่ากับ r ส่วน
โอ้ยตามมา
4 หน้านี้เสร็จไหมอาจารย์จำต้องไปอีกหน้าหนึ่งพื้นที่ไม่พอ พอไหมคะ เสร็จไหมคะ
ซื้อพื้นที่เพิ่ม
4 เท่ากับ r ส่วน 4 4 เท่ากับ r ส่วน 4 ไปหน้าถัดไป่4เท่ากับ
ใช
r ส่วน 4
แล้วถ้าเกิดน้องถามแล้วเมื่อกี้มันเป็นส่วนหนึ่งอะคะ
4ส่วน 1 อันที่เป็นส่วน 1นะลูก ถ้า1เป็นตัวส่วน
บอกน้องหน่อย
นะ4ส่วน 1 สำหรับน้องป.4
มีน้องป .4 อยู่ด้วย
r ครูจอมขอไปตรงนี้ ครูจอมจะเลื่อนไปตรงนี้นะ ขอเป็นความเขียวละกันเพราะหนูจะชอบกัน ตรงนี้นะ ครูจอมอธิบายไปให้ฟังตรงนี้ละกัน4ส่วน1นะมีค่าเท่ากับ 4 ค่าเท่ากัน
ใช่ เพราะอะไรที่เป็นส่วนหนึ่งก็คือ
เพราะ4ส่วน 1 อ่ะมันก็คือถ้าเกิดเป็นการหารมันคือ4หาร1 4หาร1ก็คือได้4ปกติโอเคไหมนะ
ตอบตัวบนอย่างเดียว ใช่ โอเค
จ้าเพราะฉะนั้น 4 เท่ากับ
ปิ้งปอง
r ส่วน 4 ตอนนี้อยากรู้ค่า r ให้เราย้าย4ตัวนี้ขึ้นไปคูณ
จากหารเป็นคูณ
4คูณ 4เท่ากับ r เพราะฉะนั้น r ข้อนี้ได้เท่ากับ4คูณ4เป็น4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 เย้16
16
เสร็จไปอีกข้อแล้วข้อนี้16โรเมอร์จ้า
จ้า
เสร็จอีกหนึ่งข้อ
ใช่แล้ว
โอ้
ไปต่อข้อต่อไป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 
ข้อต่อไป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 แค่เห็นโจทย์ก็บอกอ้าวคุณจอมทำไมทำแบบนี้ล่ะ คือให้หนูหาทั้งเซลเซียสและเคลวิน ให้หาเพิ่มอีกแล้วไม่ได้เปลี่ยนแค่สถานะเดียวนะมา ไปดูเลย อะไรเหรอ
ไปเลย
อ้าว ไปดูกันนะจ๊ะ เบื่อเจ้า อโลฮายัง งั้นเราไปดูเป็นหมูกันบ้างดีกว่าไหม
กินน้ำกินน้ำ
หมู กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เดี๋ยววาดหมูสีชมพูแป๊บนึงนะ น้องๆอาจจะดูหมู จะได้ดูว่าคอนิ่มหมู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอารมณ์ดีขึ้นไหมจ้า หมูน้อย มีหมูน้อยแล้วนะคะ ตึ๊บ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 จ้า หมู มาดูกัน ทุกคนก็กินน้ำได้ ต่อไปไปที่ข้อที่3
รอชมต่อภาค3นะจ๊ะ เย้เย้เย้